โอเคครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห พูดถึง อีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนี้นะก็ เดี๋ยวก็จะมี อีเวนต์ ONE 170 ใช่ไหมครับ ที่หลายๆคนรอจับตามองนะครับ แล้วถัดจากนั้นเนี่ยมันยังมีอีเวนต์หนึ่งนะครับ ก็คือ One Fight Night 28 นั่นเองนะครับผม ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์วันนั้นเนี่ยก็คือ ไม่พ้นใครเลยนะครับ มันต้องคู่นี้จริงๆนะครับ เป็นการพบกันระหว่างพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยยิมนะครับปะทะกันกับเอลิสบาโบซ่านั่นเองนะครับ ไอ้หนุ่ม แดนผู้ดีนั่นเองนะ จะมาชิงแชมป์นะครับ ใน กติกามวยไทยนะครับ ในรุ่นพิกัดสตรอเวทนั่นเองครับ ที่ทางด้านพระจันทร์ฉายเนี่ยได้ถือครองเข็มขัดอยู่นั่นเอง ทีนี้เนี่ย หลายๆคนยังคง สงสัยแล้วก็แบบยังคงกังขาอยู่ว่าไอ้หนุ่มคนนี้เขาแบบว่า ขึ้นลิฟต์มาหรือเปล่าทำไมถึงได้มาเจอพระจันทร์ฉายไวจังเลยนั่นนู่นนี่นะครับ อันนี้ก็ อยู่เหนือความคาดหมายของผมเหมือนกันนะครับ <laughs> ผมก็ไม่คิดไม่ฝันกันนะครับว่าพระจันทร์ฉายจะต้องมาชิงจะต้องมาป้องกันแชมป์กับเจ้าหนุ่มเอลลิสบาโบซ่าคนนี้นะครับผมแต่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วนะครับอีเวนต์มันเกิดขึ้นแล้วนะครับทุกอย่างมันถูก สร้างขึ้นมาแล้วนะมันมีการนัดหมายเกิดขึ้นในกิจกรรมนี้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าครับว่า ถ้าสองคนนี้เจอกันเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับในทัศนคติของผมนั่นเองแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เชิญคอมเมนต์ได้เลยเต็มที่นะครับในใต้คลิปนี้เนาะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราไปดูกันดีกว่าครับถ้าสองคนนี้เจอกันจะเกิดอะไรขึ้นไป โอเคครับ อ้างอิงข้อมูลจากทางเว็บไซต์ 1FC เช่นเคยนะครับ ทีเนี้ย คู่นี้ก็เป็นคู่เอกนะครับในวันนั้นนะครับในศึก ONE Fight Night 28 ที่จะต่อยกันในวันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เนี่ยครับอีกไม่กี่วันนะครับถ้ามองเผินๆเนี่ยมันไวมากเลยนะอีเวนต์แต่ละอีเวนต์ก็จะถูก จัดขึ้นเรียงๆเลยนะครับเรื่อยๆมาเรียงๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยนะครับปะทะกับทางด้านเอลลิสบาโบซ่านั่นเองนะครับ โอ้โหเป็นคู่ชิงแชมป์โลกที่ น่าจับตามองเช่นกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนคงยังไม่คุ้นชินกับ หนุ่มคนนี้นั่นเองก็คือเอลลิสบาโบซ่าเองนะครับผมเองก็ไม่คาดไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเป็นเอลลิสบาโบซ่าอันนี้เราก็หา สาเหตุหาอะไรไม่ได้นะครับที่ เป็นการประกบคู่ของทางรายการแล้วกันครับเอาเป็นว่า ได้ดูพระจันทร์ฉายต่อยก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับผมโอเคครับ เราไปดูข้อมูลในส่วนอื่นกันดีกว่าครับข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ onefc.com เช่นเคยนะครับเป็นเรื่องของทางด้านน้ำหนักและส่วนสูงนะ ทีนี้ถ้าเรามองกันไวๆครับทางด้านส่วนสูงเนี่ยสองคนนี้มีส่วนสูงที่หนีกันไม่มากเลยครับมันต่างกันแค่5เซนติเมตรเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านอายุเนี่ยพระจันทร์ฉายมันจะเป็นพี่อยู่ประมาณ6ปีนะครับถ้าเทียบจากข้อมูลล่าสุดจากทางเว็บไซต์นะ ส่วนสังกัดทีมเนี่ยพระจันทร์ฉายแน่นอนครับเขาอยู่สังกัดทีม PK แสนชัยมวยไทยจิมนั่นเองส่วนทางด้านเอลลิสบาโบซ่าเขาอยู่ที่ทางด้านทีมแฟร์เทคนั่นเองครับแฟร์เทคค่ายมวยแฟร์เทคนะฮะ โอเคครับ ถ้าเรามาย้อนดูนะครับ4ไฟต์ล่าสุดหรือว่าไฟต์ล่าสุดของทั้งคู่เนี่ย ถ้ามองเผินๆเนี่ยพระจันทร์ฉายเหมือน win rate จะเรียงมาได้ดีแล้วก็สวยงามเหลือเกินนะครับ ไล่เรียง4ไฟต์ล่าสุดก็อย่างไฟต์ล่าสุดก็เป็นไฟต์ที่เขาได้ไปชิงแชมป์ทางด้านกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับกับทางด้านโจนาธานดีเบลล่านั่นเองนะครับ แล้วก็ อีกไฟต์ไล่ลงมาก็คือเป็นการปะทะกับโจเซฟลาซิลี่โอ้โหไฟต์นี้นี่โจเซฟนี่ปากแซบใช้ได้เลยนะฮะ พระจันทร์ฉายก็เลยล่อให้ครับคันแขวครับโอ้โหเลาะเข้าให้นะ ดิ้นดิ้นเป็นปากกระดี่นะตอนโดนอ่ะโอ้โหไม่อยาก <laughs> จะพูดเยอะนะไปย้อนดูเองนะฮะ อำกันนะขำๆนะโอเคแล้วก็มีการปะทะกับทางด้านอัคลามฮามิดีนะครับก็ย้อนกลับไปประมาณหนึ่งเลยแล้วก็เป็นการปะทะกันกับทางด้านพี่ 3A ไก่ย่าง5ดาวนั่นเองนะครับ4ไฟต์นี้ของพระจันทร์ฉายเป็นไฟต์ที่สวยงามหมดเลยนะครับทั้ง4ไฟต์นะครับ ทางด้านพระจันทร์ฉายก็ได้โชว์ แม่ไม้มวยไทยโชว์สเต็ปการต่อยมวยการต่อยคิกบ็อกซิ่งได้แบบครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยที่ต่อยได้ทุกรูปแบบจริงๆนะครับสำหรับทางด้านพระจันทร์ฉายทีนี้เรามาดูในฝั่งของทางด้านเอลลิสบาโบซ่าบ้างดีกว่าเอลลิสบาโบซ่านะครับได้ขึ้นมา ต่อยใน ONE เนี่ย2ไฟต์นะครับที่มีการบันทึกอยู่ในเว็บไซต์นะครับก็คือไฟต์แรกเนี่ยเป็นการปะทะกับทางด้าน ทองพูน PK แสนชัยยิมนั่นเองนะครับไฟต์ที่2ก็เป็นไฟต์ที่ได้ปะทะกับทางด้านน้องอาลีฟต่อเดชพันธ์นะครับซึ่งไฟต์แรกเนี่ยครับมันก็มีดราม่าเกิดขึ้นครับเพราะว่าไฟต์นี้ทางด้านหนุ่มเอลลิสบาโบซ่าเนี่ย หลังจากที่เขาได้เอาชนะทางด้านทองพูนไปแล้วเนี่ยทางรายการได้มีการมาเปิดเผยย้อนหลังนะครับว่ามีการตรวจพบสารต้องห้ามในร่างกายของเจ้าหนุ่มคนนี้นะครับมันก็เลยต้องทำให้การแข่งขันเนี่ยต้องถูกยกเลิกไปนั่นเองแล้วก็ตัดสินโดยการไม่มีผลที่จะชี้วัดว่าใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะนั่นเองนะครับ ส่วนไฟต์ถัดมาเป็นไฟต์ที่ทางด้านหนุ่มเอลลิสบาโบซ่าเนี่ยได้ปะทะกับทางด้านน้องอาลีฟต่อเดชพันธ์ครับต้องบอกเลยนะครับว่า ไฟต์เนี้ยเป็นไฟต์ที่อาลีฟต่อยดีมากนะครับอาลีฟได้โชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับครบเครื่องเลยครับออกอาวุธแบบชนิดที่ว่าหมัดเท้าเข่าศอกมาครบเลยครับ เป็นการออกอาวุธที่แบบครบเครื่องจริงครับตามสไตล์ของทางท่านค่ายสอเดชพันธ์นั่นเองนะครับผม แต่มาพลาดครับมาพลาดโดนเอลลิสครับจิ้มล่วงไปนั่นเองครับถ้าไฟต์เนี้ย เอลลิสไม่ได้คะแนนจากการทำ นับ8ของทางด้านอาลีฟไปเนี่ยผมว่าไฟต์เนี้ย โดนอาลีฟเก็บกินชิวๆเลยนะครับ เสียดายเหมือนกันครับแต่ผล ตัดสินมันเกิดขึ้นแล้วครับก็ยินดีกับผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะครับอย่างที่พี่ๆเขาพูดกันเนาะไม่เป็นไรเรามาดูปัจจุบันกันดีกว่านะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ย พระจันทร์ฉายเนี่ยเขาได้ถือเข็มขัดอยู่2เส้นอย่างที่เรารู้กันนะ ไล่เรียงไทม์ไลน์ในการชิงแชมป์ของเขานะครับ อย่างเข็มขัดมวยไทยเนี่ยมันก็เรียงมาตั้งแต่สมัยที่เขาได้ปะทะกับทางด้านพี่ 3A นะครับแล้วก็เรียงมาเลยก็คือโจเซฟนั่นเองนะครับโจเซฟที่เป็นเจ้าของแชมป์ตัวจริงในเวลานั้นนะครับแต่แล้วนะครับความปากแซบของโจเซฟนะครับก็ทำให้ พระจันทร์ฉายเนี่ย ต้องมาปราบหน่อยแล้วกันนะใช้คำนี้ดีกว่าผมขออนุญาตเปรียบเทียบนะครับผมคงต้องมาปราบหน่อยแล้วกันต้องมาหาอะไรมาจัดการ ปากแซบนี้หน่อยนะครับด้วยการนวดเข้าที่ ใกล้ๆปากนั่นแหละไปย้อนดูกันนะครับก็เป็นไฟต์หนึ่งที่พระจันทร์ฉายได้ชวดชิง ไม่ใช่สิได้ชิงแชมป์นะครับเส้นนี้มาอยู่บนบ่าของตัวเองนั่นเองแล้วก็ถัดมาอีกไฟต์หนึ่งก็คือเป็นการชิงแชมป์ กับดีเบล่านะครับเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนั่นเองไฟต์นี้พระจันทร์ฉายได้โชว์ได้ออกสเต็ปลีลาเต็มที่เลยครับได้ทำให้ทั้งโลกได้รู้นะครับว่า พระจันทร์ฉายมีความเร็วแค่ไหนนะครับในการเข้าออกในการเข้าทำนะครับในการช่วงชิงเก็บคะแนนจากทางด้านดีเบล่าไปนะครับซึ่งเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ทำให้ทั้งโลกได้รู้นะครับว่าพระจันทร์ฉายเนี่ยเป็นนักมวยที่ต่อยได้ทุกระบบจริงๆนะครับ ทีนี้ส่วนทางด้านของทางด้าน โอ้ยตายแล้วผมพูดรวนไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับทางด้าน เอลลิสบาโบซ่านะครับก็คือมี2ไฟท์ที่ถูกบันทึกไว้ก็คือเป็นไฟท์ที่ได้ปะทะกับทางด้านอาลีฟนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ปะทะกับทางด้านทองพูนนั่นเองครับซึ่ง2ไฟท์เนี่ยก็คือ ต้องบอกนะครับว่าหมัดของเขาเนี่ยมันอันตรายมากนะครับเพราะว่าทั้ง2ไฟท์เนี่ย ทั้งหมัดทั้งศอกเนี่ย มันมีพิษสงจริงๆนะครับสำหรับทางด้านเอลลิสนั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินทั้ง2ไฟต์นี้มันออกในรูปแบบที่ไม่เอกฉันท์แล้วก็ไม่มีผลชี้ขาดนะครับ ก็เลยยังเป็นที่สงสัยอยู่ว่าทำไมรายการถึงได้จับทั้งคู่มาประกบกันในการชิงแชมป์ครั้งนี้นะครับแต่ ก็ได้แต่สงสัยครับเอาเป็นว่า ค่อยไปหาคำตอบกันทีหลังแล้วกันนะครับเพราะว่ากำหนดการมันเกิดขึ้นแล้วเนาะ ทีนี้เรามาไล่ดูเลยดีกว่าครับว่า ถ้าเรามาไล่เรียง แต้มต่อแต้มเป็นต่อของทั้งคู่แล้วกันนะครับผมแต้มเป็นต่อทั้งคู่เนี่ยถ้าไล่กันที่น้ำอดน้ำทนเนี่ยผมมองว่า พระจันฉายกับเอลลิสเนี่ยมีน้ำอดน้ำทนที่พอๆกันนะครับมองทางด้าน strength นะน่าจะมีความทนความถึกพอๆกันนะครับถ้ามองจากหลายๆไฟท์หลายๆรูปเกมผ่านๆมาของทางด้านพระจันทร์ฉายก็ดีแล้วก็2ไฟท์ของเอลลิสก็จะเห็นอยู่ว่าเขามีความทนประมาณหนึ่งนั่นเองแต่ทางด้านความเร็วและการขยับร่างกายเนี่ย ผมให้พระจันทร์ฉายครับ 100% เลยครับว่าไวกว่าครับเล็งไวปานวอกครับหูไวอีหลีครับ ไวแฮงฮะต้องพูดอย่างนี้เลยฮะ รวมถึง reflex เช่นกันครับการตอบสนองของร่างกายการตอบสนองของ การสวนลูกสวนลูกอะไรพวกนี้ของการออกอาวุธนะครับเวลาโดนมาอะไรเงี้ยครับ reflex เนี่ยค่อนข้างที่จะไวกว่าเอลลิสนะครับถ้ามองเปรียบเทียบกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพลังหมัดเนี่ยผมขอให้ทั้งคู่อยู่ในพิกัดอยู่ใน weight เดียวกันอยู่ในแต้มต่อที่พอกันนะครับเพราะว่ามองว่าหมัดของทั้งคู่ก็มีความอันตรายไม่แพ้กันเลยนะครับ รวมไปถึงลูกเตะด้วยนะครับลูกเตะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมให้ทางพระจันทร์ฉายครับ ให้ลูกเตะที่หนักกว่าเหลื่อมๆนิดนึงแต่พอมาดูเทียบดูแล้วเนี่ยเอลลิสก็มีลูกเตะที่หนักใช้ได้นะครับผม แต่มันจะเป็นลูกเตะที่ยังแบบ ก้ำๆกึ่งๆว่าเอ๊ะมันแรง ขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือมันแรงเพราะว่าอีกฝ่ายยวบไปแล้วอะไรอย่างนี้แต่ ใส่ให้มันเสมอกันไปก่อนแล้วกันนะ แต่ถ้าในสายตาพี่ๆมองยังไงก็สามารถค้านกันได้นะครับในส่วนนี้นะเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์การเปรียบเทียบให้เห็นภาพเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในลูกเข่าบ้างล่ะลูกเข่าเป็นไงลูกเข่าผมว่าพระจันทร์ฉายแทงอร่อยกว่านะ น่าจะแทงอร่อยกว่าด้วยชื่อชั้นทางมวยแล้วก็สมองมวยแล้วก็รูปแบบการซ้อมต่างๆนานาที่มีความเข้มข้นมากกว่าเอลลิสแน่นอนนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในการต่อยที่เข้มข้นมากกว่าผมว่าลูกเข่าเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่ พระจันทร์ฉายเนี่ยยังกินเหนือกว่าเอลลิสนะครับ รวมไปถึงลูกศอกด้วยเช่นกันนะครับ แม้ว่าเอลลิสจะมีการออกศอกที่ ตรงไปตาม timing ที่เหมาะสมก็ตามแต่ผมยังมองว่าพระจันทร์ฉาย จะออกด้วยสมองที่อร่อยกว่าและเข้มข้นกว่านะครับรวมไปถึงสมองมวยด้วยนะครับ พระจันทร์ฉายมีประสบการณ์โดยรวมมีความคิดความอ่านมีการตัดสินใจที่ดีกว่าเอลลิสบาโบซ่าแน่นอนนะครับด้วยภาษีการเป็นแชมป์และประสบการณ์การต่อยมวยที่ยืนมานานกว่านั่นเอง ส่วนเจ้าหนุ่มเอลลิสเนี่ย ก็ว่าไปตามวัยนะครับว่าไปตามกระดูกมวยแล้วกันนะครับยังคงห่างกับพระจันทร์ฉายอยู่พอสมควรเลยนะครับในกรณีนี้นะครับ ทีนี้มามองในสมดุลหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยภาษีการเป็นแชมป์2เส้นเนี่ยผมมองว่า4ส่วนเนี้ยพระจันทร์ฉายออกได้อย่างสมดุลแล้วก็ออกได้อย่างเหนือชั้นกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยน่าจะได้ออกครบเลยนะครับในกติกามวยไทย ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามดูเช่นกันว่าวันนั้นเนี่ยพระจันทร์ฉายจะออกลูกทีเด็ดแม่ไม้มวยไทยอะไรให้เราได้เห็นกันบ้างหรือจะเป็นการสอนเชิงมวยให้ทางด้านเจ้าหนุ่มเอลริสบาโบซ่าได้รู้ตัวนะครับว่าเขาเนี่ยยังห่างชั้นกับพระจันทร์ฉายมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง แต่ถ้ามามองในมุมของเอลริสบาโบซ่าเขาเองก็มีพิษสงทางด้านการออกหมัดไม่แพ้ใครเลยนะครับรวมถึงลูกเตะที่เตะค่อนข้างที่จะแน่นนะครับรองมาก็เป็นลูกศอกนั่นเอง กับลูกเข่าที่ก็มีบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าร้ายกาจไหมศอกเขาร้ายกาจมากๆนะครับรวมไปถึงการต่อยหมัดที่แม่นยำและต่อยได้ตรง timing นะครับต่อยได้ตรงตามการตัดสินใจณเวลานั้นๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีใจในการปิดเกมประมาณหนึ่งนะครับเป็นนักมวยที่ต่อยละเอียดประมาณหนึ่งแล้วก็ต่อยด้วยความอดทน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเราเอากราฟของทั้งคู่มา merge กันเราก็จะเห็นเลยนะครับว่า4ส่วนหมัดเท้าเข่าศอกพระจันทร์ฉายคุมเกมครับ control ทุกอย่างแล้วครับอาจจะมีแค่หมัดถ้าเกิดการแลกหมัดกันวันนั้น ก็อาจจะออกได้เหมือนเหรียญที่มี2หน้าเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าภาษีความเป็นแชมป์พระจันทร์ฉายจะไม่ประมาทอย่างแน่นอนครับ รวมไปถึงเอลลิสบาโบซ่าถ้าเขามีสติมากพอมีความอดทนมากพอเขาอาจจะยืนครบ5ยกต่อยแลกกับพระจันทร์ฉายได้แบบที่ไม่ยวบไม่ย้วยก็อาจจะเป็นไปได้และไปวัดกันที่ว่าใครจะได้กินแต้มต่อไปมากกว่ากันนั่นเอง ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามดูเช่นกันครับ ทีนี้ ถ้าเรามาดูทางด้านการออกอาวุธกันบ้างล่ะถ้าวันนั้นผมคาดการณ์คร่าวๆแล้วว่า ใครจะกินกันตรงไหนบ้างผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยออกอาวุธค่อนข้างหลากหลายแน่นอนครับในกติกามวยไทยที่เป็นการชิงแชมป์โลกนะเพราะว่าคงไม่ได้มาแบบต่อยกันทื่อๆมาต่อยกันแบบว่าเดินฉากกันไปฉากกันมามันคงไม่ครบรสมันคงจะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าตั๋วแน่นอน ทางด้านพระจันทร์ฉายเองก็ต้องจัดหนักให้กับเอลลิสได้รับรู้อยู่แล้วครับว่ากว่าจะมาเป็นแชมป์เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างส่วนทางด้านเอลลิสเองก็ต้องสู้ใจขาดดิ้นเช่นกันนะครับด้วยการออกสเต็ปแม่ไม้มวยไทยให้มันครบนะครับทำสกอร์ให้ได้มากที่สุดนั่นเองถึงแม้ว่าวันนั้นเขาจะเป็นรองพระจันทร์ฉายอยู่หลายขุมก็ตามแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้า worst กลับมาที่ทางด้านพระจันทร์ฉายผมมองเลยว่าหมัดของพระจันทร์ฉายก็พร้อมที่จะเลาะคางเอลลิสบาโบซ่าอยู่นะครับ รวมไปถึงลูกเตะนะครับที่สามารถเตะกินได้เตะทำลายจังหวะรวมไปถึงลูกถีบหลายๆอย่างที่เขาอาจจะมีการเข้าออกด้วยความเร็วมากๆอย่างที่เราเคยเห็นหลายๆไฟท์นะครับถ้าร่างกายพระจันทร์ฉายยังสมบูรณ์นะครับดีพอเหมือนไฟท์ผ่านๆมานั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านเอลลิสบาโบซ่าก็คงจะต่อยไปตามสไตล์ของเขานั่นเองก็คือเดินเข้าหานะครับแล้วก็อาจจะมีเตะ ชิมรางบ้างนะครับเตะบนเตะล่างแล้วก็มีเตะเข้า กลางลำตัวบ้างนะครับอาจจะเตะเตะเตะแล้วก็มีการต่อยแลกเป็นหมัดชุดเป็นอะไรไปแล้วก็ที่สำคัญเลยเขาคงจะเล็งคางพระจันทร์ฉายเป็นพิเศษนะครับแต่นะครับวันนั้นพระจันทร์ฉายคงไม่อยู่เฉยๆให้เขาเลาะคางอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มองว่าวงในวันนั้นน่ะเอลลิสน่าจะเข้ามาเก็บกินพระจันทร์ฉายได้ยากมากๆนะครับเพราะว่าพระจันทร์ฉายเนี่ยมีความไวนะครับในการเข้าออกมีความไวในการทำมีความไวในการช่วงชิงจังหวะที่เหนือกว่าหลายขุมนะครับ ถ้ามองจากหลายๆไฟนะแต่วันนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอลลิสจะสวมวิญญาณเดอะแฟลชเข้าไปหรือเปล่านะครับก็เป็นอะไรที่น่าติดตามเช่นกันเพราะไม่อย่างนั้นแล้วรายการคงไม่ประกบมาให้พบเจอกันในการชิงแชมป์หรอกเนาะว่าไหม ทีนี้การต่อยเกมยาว5ยกชิงแชมป์เนี่ย ส่วนสำคัญเลยนะครับมันก็คือเรื่องราวของ ไม่สิ <laughs> อย่าพูดเวอร์มันคือภาระกำลังนั่นเองนะครับ วันนั้นเนี่ยถ้าใครบริหารพละกำลังได้ดีกว่านะครับแล้วก็มีสติมีสมองในการแก้เกมที่ดีกว่าก็มีโอกาสชนะที่มากกว่านั่นเองซึ่งคนที่มีประสบการณ์ในการชิงแชมป์มากกว่าใครในครั้งนี้ก็คือตัวพระจันทร์ฉายนั่นเองนะครับเขามีประสบการณ์ในการชิงแชมป์บนเวทีวัน เจนจัดมากกว่าเอลลิสบาโบซ่าเขาย่อมรู้ครับว่าการบริหารจัดการพละกำลังหรือพลังงานในแต่ละยกเนี่ยควรจะจัดการยังไง เขาจะ balance energy เป็นอย่างนี้ไหมเป็นส่วนๆให้ครบ5ยกไหมแบบเดินเก็บกินไปเรื่อยๆเดินทำแต้มไปเรื่อยๆหรือว่า หาจังหวะทำเกมไปเรื่อยๆนั่นเองหรือพระจันทร์ฉายจะเดินหาจังหวะปิดเกมภายใน3ยกนะครับโดยการบริหารพละกำลังให้มันแบบหนักหน่วงหน่อยในช่วง3ยกแรกนั่นเองแล้วก็ พยายามปิดเกมให้ได้ไวที่สุดนั่นเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่เหนื่อยมากอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆเหนื่อยนะครับต่อยมวยเนี่ยยกเดียวยังเหนื่อยเลยครับโอ้โห หรือจะเป็นการเปิดเกมแบบแลกกันเลยในวันนั้นในช่วง 1-2 ยกแรกเผยอาวุธให้เห็นเลยว่าแต่ละฝ่ายจะใส่อะไรพระจันทร์ฉายจะยัดอะไรไปให้เอลลิสบาโบซ่าได้เห็นบ้าง หรือพระจันทร์ฉาย จะกด เต็มข้อไปเลยนะครับในยกแรกนะครับแล้วก็ แต่อาจจะกดไม่ลง <laughs> ก็อาจจะเป็นการกด ที่แบบเอลลิสเนี่ยช้ำไปเลยนะครับแล้วอีก4ยกท้ายก็เป็นการเก็บกินไปนั่นเอง หรือ ท้ายที่สุดแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แชมป์นอนแชมป์ปิดเกมไวอีกอะไรอย่างนี้นะครับก็คือจบภายในยกแรกเลยครับเป็นโอกาสที่ทางพระจันทร์ฉายอาจจะเห็นว่าควรจะเก็บ ตรงไหนนะครับในการปิดเกมเอลลิสบาโบซ่าในวันนั้นนั่นเองซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันคือการบริหาร พลังงานในการต่อยให้ครบ5ยกนะครับวันนั้นเราก็ไม่รู้ว่า ทั้ง2คนเนี่ยจะมีรูปแบบในการเดินเกมแบบไหนมีรูปแบบในการใช้พละกำลังในแต่ละยกยังไงออกลูกหนักลูกเบาตอนไหนบ้าง เราก็ยังไม่รู้แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกเลยนะครับว่าพระจันทร์ฉายมีประสบการณ์ในการ ชิงแชมป์มามากกว่าใครนะครับ มามากกว่าเอลลิสต้องพูดคำนี้พูดผิด <laughs> นะครับมีประสบการณ์มากกว่าเขาย่อมมีการบริหารจัดการร่างกายบริหารจัดการพลังงานได้ ดีกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นอีกอย่างที่พระจันทร์ฉายเป็นต่อเอลลิสอยู่ มากพอสมควรเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามามองกันในทางด้าน ฉากทัศน์หรือ scenario กันบ้างดีกว่านะครับถ้าสมมุติว่า ฉากทัศน์มันออกมา3หน้านะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่า worst case นะครับ scenario แรกนะครับก็คือเหตุการณ์เนี้ยผมมองว่ามันอาจจะเกิดได้เพียงแค่ 20% นะครับก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ว่ายกแรกเปิดมาแล้วพระจันทร์ฉายเผยไตเผยเลยนะครับหรือว่ามีช่องว่างให้ทางด้านเอลลิสเนี่ยเข้าไปกดน็อกพระจันทร์ฉายจบภายในยกแรกนะครับมันเป็นอะไรที่ สามารถเกิดขึ้นได้แต่มันน้อยมากๆนะครับผมให้ เคสเนี้ยมีโอกาสเกิดแค่เพียง 20% นั่นเองครับที่เอลลิสบาโบซ่าจะสามารถ ปิดจบพระจันทร์ฉายภายในยกแรกได้นะครับแล้วก็เป็นแชมป์คนใหม่ในกติกามวยไทยพิกัดสตรอเวทนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่มัน อาจจะเกิดได้แต่มันเกิดได้น้อยมากนะครับ แต่ในกรณีที่มันอาจจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ3ยกแรกเนี่ยมันจะเป็น3ยกที่ทางด้านเอลลิสบาโบซ่าเนี่ยเดินใส่พระจันทร์ฉาย แบบที่เขาลืมตัวไปนะครับว่ามวยมันมี5ยกก็คือบริหารพลังงานได้ไม่ดีพอนะครับแล้วก็ไปแผ่วปลายในยกที่4ที่5แล้วสุดท้ายเนี่ยทั้ง5ยกเนี่ย เมื่อคิดคะแนนเช็คบิลมาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นทางด้านพระจันทร์ฉายนะครับเก็บกินไปนะครับเก็บสกอร์กินไปแล้วก็ยังคงรักษาแชมป์ไว้ได้อยู่ซึ่งภาพนี้ผมว่ามันอาจจะออกในวันนั้นมากกว่านั่นเองนะครับผม มันก็เลยยังทำให้แชมป์เนี่ยยังอยู่ที่เดิมนั่นเองนะครับ และในกรณีที่มันจะเกิด ขึ้นได้ในทิศทางที่ อยู่เหนือความคาดหมาย ผมก็ยังมองอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเป็น best case แล้วกันนะครับก็คือ พระจันทร์ฉายสามารถปิดเกมเอลลิสบาโบซ่าได้ภายใน3ยกแรกด้วยการกดน็อกนั่นเองนะครับผมไม่รู้แหละว่าจะกดน็อกยกไหน1 2 3ผมว่ามีโอกาสเช่นกันที่พระจันทร์ฉายจะกดน็อกเอลลิสบาโบซ่าได้ในวันนั้นนะครับ เนื่องด้วยการจัดการพลังงานต่างๆนานาในการเดินเกมต่างๆนานาเนี่ยผมว่าพระจันทร์ฉายเป็นต่อรวมถึงเรื่องอาวุธที่มีความหลากหลายมากกว่าแล้วก็การเลือกใช้อาวุธในเวลาที่เหมาะสมการแก้เกมสมองมวยต่างๆนานาที่พระจันทร์ฉายคุมเกมอยู่ผมมองว่ามีโอกาส ที่อาจจะเกิด best case ตรงนี้เกิดขึ้นเช่นกันนะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเหตุการณ์ที่พระจันทร์ฉาย จะสามารถควบคุมเกมได้ทั้งหมดเนี่ยมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยพระจันทร์ฉายก็จะมีโอกาสที่จะยังรักษาแชมป์ในกติกานี้ไว้ได้ถึง 80% เลยนะครับ ซึ่งมุมมองเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะคิดเห็นยังไงมองต่างกับผมหรือเปล่าหรือว่า มองว่ารูปเกมจะเป็นในทิศทางไหนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าพระจันทร์ฉายเนี่ย มีโอกาสชนะนะครับแล้วก็รักษาแชมป์ไว้ได้นะครับถึง 80% เลยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะแพ้เอลลิสบาโบซ่าเนี่ยอยู่แค่เพียง 20% เท่านั้นนะครับ ซึ่งหมายความว่าวันนั้นเนี่ยพระจันทร์ฉายยังคงรักษาแชมป์ไว้ที่ประเทศไทยได้อยู่นะครับในกติกามวยไทย ในรุ่นพิกัดสตรอเวทนั่นเองที่เขาได้ถือครองแชมป์อยู่ณปัจจุบันนี้ แล้วก็ จะยังคงรักษาแชมป์นี้ได้อยู่อีกนานจนกว่าจะมีคู่ชิงที่เหมาะสมมากกว่านี้ซึ่งผมยังมองเหมือนเดิมครับว่า ชั่วโมงเนี้ยวันเนี้ย เอลลิสบาโบซ่าขึ้นมาชิงแชมป์ไวเกินไปครับในสายตาผม มันเป็นการขึ้นลิฟต์ที่ไวเกินไปหน่อยผมก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆคิดเห็นหรือมองยังไงในมุมนี้นะครับ ผมยังมองว่าพระจันทร์ฉายเองเนี่ย ควรที่จะมีคู่ชิงที่เหมาะสมมากกว่านี้ ในช่วงเวลานี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ กติกาต่างๆนานากำหนดการต่างๆนานาในอีเวนต์นี้มันเกิดขึ้นแล้ว ก็ไปรอลุ้นไปรอดูกันในวันจริงดีกว่าว่าเหตุการณ์ต่างๆนานาเนี่ยในวันนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้หรือเปล่าหรือมันจะเกิดไปตามที่พี่ๆเพื่อนๆมอง เห็นต่างหรือมองไปในทางเดียวกันกับผมอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันอีกทีแล้วกัน สำหรับผมวันนี้ก็ ยังคงงงๆอยู่แต่ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็มาวิเคราะห์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูได้ฟังกันประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามาสนับสนุนผมไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาชมคลิปเข้ามากดไลค์กดแชร์รวมไปถึงการกด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับทั้งคอมเมนต์ในทางด้านให้กำลังใจก็แล้วแต่หรือมาคอมเมนต์ในการเตือนสติเข้ามาคอมเมนต์ในการแนะแนวแนะนำในสิ่งที่มัน มีผลกับการพัฒนาช่องในอนาคตอะไรอย่างนี้ก็ ขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมกับช่องเรานะครับแล้วก็ ทุกคอมเมนต์นะครับผมก็จะเอาไปพัฒนาเอาไปต่อยอดในคลิปถัดๆไปใน EP ถัดๆไปให้มันมีความกลมกล่อมมีความ แตกต่างมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ยังคงรักษา มาตรฐานของแต่ละคลิปไว้ต่อๆไปเช่นเคยนะครับแล้วก็ วันนี้ ขอบคุณจากใจจริงๆครับพี่ หวังว่าเร็วๆนี้เราจะก้าวสู่ 1,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับขอบคุณจริงๆครับพี่เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะมาพูดถึงใครก็ เอาเป็นว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครแล้วกันแน่ต่อยใน อีเวนต์ One Fight Night เหมือนกันคนที่เขาเพิ่งลงมาจากรุ่นใหญ่อะ มาเจอกับ ตัวแรงอะ เดี๋ยวมาไว้กันคลิปหน้ากันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ไปแล้วครับผม